วันนี้มาตรวจจมูกแบบโอเพนครบ 10 เดือนค่ะ ก่อนที่จะทำมันทำให้เราไม่มั่นใจแล้วก็ยากที่จะแต่งหน้าด้วยค่ะ ไม่เคยทำจมูกมาก่อนค่ะ แต่ว่าคือจมูกเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วปลายดูเหมือนงุ้ม แล้วก็มีฮัมตรงนี้นิดนึง แล้วก็องศาหน้าไม่ได้ ก็ส่งผลอยู่ค่ะ ถ่ายรูปออกมาแล้วดูไม่สวยไม่มั่นใจค่ะ ก็มีคนทักค่ะ บอกว่าปลายมันงุ้มแล้วมองด้านข้างมันดูเหมือนแม่มด ก็หลังจากทำศัลยกรรมไปแล้ว 10 เดือนนะคะ สวยมากค่ะ มีแต่คนทักแล้วก็มีคนชมว่าหน้าเหมือนดาราเลยค่ะ หลังจากทำแล้วนะคะ มันก็ส่งผลกับหน้าที่การงานเรานะคะ เวลาเราโพสต์ถ่ายรูปโพสต์คู่กับต้นไม้ มันก็ทำให้ได้รับคำชมทั้งคนทั้งต้นไม้เลยค่ะ ส่วนมากก็จะชมว่าคนสวยกว่าต้นไม้อีกค่ะ ที่นี่ก็บริการดีมากค่ะ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ มั่นใจที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีแพทย์วิสัญญีดมยาให้ค่ะ และดูแลตลอดการผ่าตัดปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ ที่อยากจะมาทำจมูก หรือว่าทำศัลยกรรมอย่างอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำที่นี่ค่ะ สะอาดปลอดภัยแล้วก็มีบริการที่ดีค่ะ